สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามาแยกพันธุ์กระเทียมโทนเนาะจ้า หลังจากที่เฮาถอนกระเทียมออกมาแล้วได้อายุ 90 ถึง 100 มื้อ หรือว่า 3 เดือนกว่าเนาะจ้า เฮาก็เอามาแยกเมล็ดพันธุ์กระเทียมโทน เมล็ดพันธุ์กระเทียมโทนเป็นจั่งใด เฮามาเบิ่งกันเลยจ้า ส่วนกระเทียมเนาะจ้า ก็สิมีหัวแม่เนาะจ้า ลักษณะนี้ พันธุ์กระเทียมโทนก็สิแยกออกต่างหาก อย่างนี้จ้ะ ออกมาเงี่ยงเดียวจั่งซี้จ้ะ เฮาก็แกะออกนี่ละจ้ะ นี่แกะออกต่างหาก อันนี้ก็นี่จ้ะ นี่ก็สิเป็นเงี่ยง นี่เป็นหัวเดียวต่างหากแยกออก นี่สิอยู่ข้างๆ ของหัวแม่ของกระเทียมเด้อจ้า เฮาก็แยกออกไว้ตากเอาไว้เป็นพันธุ์ของปีหน้าเนาะจ้า นี่ลักษณะนี้จ้ะ นี่ละจ้า ก็คือลักษณะของพันธุ์กระเทียมโทนสิหายากเนาะจ้า หนานหนึ่งสิบ่ได้ถึงครึ่งเลยเด้อจ้า เฮาต้องเอาพันธุ์ไว้เนาะจ้า ไว้ปลูกปีหน้า